เนี่ยเบ็ดสารพัดเบ็ดเนี่ยครับ นะอันนี้เป็นของ นะพวกเฮงๆพวกลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของมาเก๊า88เป็นของ ผมต้องบอกพี่น้องประชาชนว่า ผมไม่ได้กลัวเรื่องการฟ้องร้อง เพราะกฎหมายคุ้มครองมาตรา329นะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า พวกเราวันนี้ พี่น้องประชาชนนับล้านคน เก็บเงินสะสมมาทั้งชีวิต ถูกหลอกลวงจากพวกแก๊งสแกมเมอร์ ซึ่งพื้นฐานก็มาจากพวกเว็บพนันออนไลน์เพราะใช้บัญชีม้าแบบเดียวกัน ชนิดเดียวกัน แล้วเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเนี่ย มีเจ้าที่รัฐเนี่ยตำรวจ PCT ตำรวจไซเบอร์หรือตำรวจหน่วยงานต่างๆเนี่ย เข้ามาร่วมกันทุจริต ในการรับสินบนเว็บพนันออนไลน์ แล้วก็กระทรวงดี ที่มีการโฆษณาคุยโม้โอ้อวดโดยพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ว่ามีการปิดเว็บ 60,000 กว่าเว็บเนี่ย ผมถามว่านี่คือหลักฐานชั้นดีเลยผมอยากถามคุณประเสริฐ จันทรรวงทองว่าคำสั่งของท่านเนี่ย รู้ไหมว่าเขาเอาไปตบทรัพย์ นักธุรกิจเชียงใหม่24 ล้านโดยพันตำรวจโท กับพวก ที่อยู่ในคำสั่งของกระทรวงดีที่มีท่านประเสริฐ จันทรรวงทองเป็นผู้ออกคำสั่ง แล้วปิดเว็บยังไงครับ ถ้าปิดเว็บเนี่ยไอ้พวกนี้ยังต้องเปิดไม่ได้ว่าอย่างเงี้ยคือ คุณบอกว่าคุณปิดเว็บในกระทรวงดี ผมก็ไม่เข้าใจว่าคุณประเสริฐพูดไม่อายปากได้ไง